สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ ช่องพ่อลูกพาเที่ยวนะครับ ก็ได้พาเพื่อนๆมาที่ ผาแต้มแอนแก่งพิสมัยแล้วนะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชม บริเวณ ตรงจุดเช็คอินนะครับผม ตรงนี้คือผาแต้มแอดแก่งพิสมัยริเวอร์ไซด์นะครับ ร้านกาแฟชื่อดังของโขงเจียมนะครับ คือความทรงจำนะครับผม ไปเดี๋ยว เชิญชมด้านในนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปชม บริเวณรอบๆนะครับผม ไปเดี๋ยวเข้าด้านในด้วยกัน ไปชมบริเวณด้านในนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านในนะครับ นี่คือ เมนูแนะนำของร้านความทรงจำนะครับผม ก็จะมีเมนูหลายๆเมนูนะครับผม มีอาหารด้วยนะครับ มีพวกขนม มีพวกอะไรด้วย โอ้โห มีหลายอย่างเลย บริเวณนี้คือด้านในของร้านกาแฟความทรงจำนะครับผม เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนดูบรรยากาศนะครับ บริเวณเคาน์เตอร์นะครับผม อันนี้ก็คือเครื่องดื่มของเรานะครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้ช่องพ่อลูกพาเที่ยวนะผมพาทุกคนมาที่แกงพิสมัยหรือร้านกาแฟความทรงจำนะผมอยู่ที่บ้านกลุ่มตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับผมชมบรรยากาศเดี๋ยวเราครับ
ฝั่งตรงข้ามคืออะไรครับ
ตรงข้ามคือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะผม
ครับผมไปเดี๋ยวเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆด้วยกันนะครับ หลังจากที่เรากลับมาเที่ยวที่วัดป่าภูปังเนาะ ไป อ่ะ นั่งเก้าอี้หน่อย เดี๋ยวพ่อถ่ายให้ เป็นไงครับมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหม นี่หน่อยนี่หน่อย โอเค ทานอะไรบ้างทานแต่น้ำเปล่า นะครับ
มันจะตกไหมเนี่ยพ่อ
ตกสิ บริเวณที่เห็นนี่คือ วิวทิวทัศน์ ฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับผม ซึ่งก็จะได้ยินเสียงเพลงที่ลอยข้ามมาจากฝั่งลาวนะครับ ซึ่งเขาก็คิดว่าน่าจะเฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์เหมือนกันนะครับผม บริเวณ ดอนกลางน้ำที่เห็นนี้นี่จะเป็นเขตฝั่งไทยอยู่นะครับผม เป็นร่องน้ำลึกฝั่งนั้นนะครับ ถึงจะเป็นของฝั่งประเทศลาวนะครับ โดยหน้าแล้งนี้ที่น้ำโขงนี้ก็จะมีเกาะแก่ง เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเกาะแก่งนี้ก็จะอยู่ ด้านฝั่งไทยนะครับ แต่เป็นร่องน้ำลึกก็จะอยู่ในเขตทางด้าน ฝั่งลาวนะครับ ก็จะมีเกาะแก่ง เป็นระยะระยะนะครับ แต่ถ้าเป็น ฤดูฝนเนาะ น้ำหลากบริเวณเกาะแก่งจุดนี้นี่ก็จะน้ำก็จะท่วม เต็มไปหมดนะครับ จนไม่เห็นเกาะแก่งเลยล่ะครับผม ด้านตรงข้ามก็จะเป็นหมู่บ้านลาวนะครับ ตรงข้าม บริเวณบ้านกลุ่มอำเภอโขงเจียมนะครับผม เดี๋ยวขยายภาพให้เพื่อนดูนะครับ บริเวณแก่งพิสมัยนะครับผม บริเวณร้านกาแฟบริเวณ ร้านกาแฟความทรงจำที่แก่งพิสมัยนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง รีสอร์ทนะครับ มีทั้งห้องพัก ห้องอาหารนะครับ ร้านกาแฟ แล้วก็จะมีห้องประชุมสัมมนาด้วยนะครับ เรียกว่าครบวงจรเลยล่ะครับผม ไปเดินไปชมกันลูก เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านนู้นกัน อันนี้ถ่ายจากด้านล่างนะครับ ขึ้นไปด้านบนที่ร้านกาแฟนะครับผม เป็นไงครับน้องมีบุญ
สนุกครับ
ช่องพ่อลูกพาเที่ยวก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ